ชามะนาว แม่ค้าทำขนมอะไรครับวันนี้
เนยนม
อะไรนะ
เนยนม
มันคือ
ขนมเนยนม
ขนมเนยนม โอ้แล้วมันจะอร่อยไหมอ่ะ
หยอด
แนะนำหน่อยสิว่า ขนมอะไรที่จะต้องทานและทานยังไง
ก็เหมือนโตเกียว
โอ้เหมือนโตเกียว อธิบายไม่ถูกเลยเนาะ ทำไมลูกค้านี่โง่จัง ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม ไหนเนยนมอ่ะ ทำยังไงต่อ อ๋อดูยังไงว่าอันไหนแซะได้แล้วอ่ะ ดูว่า
อันไหนสุกแล้ว
อ๋อสุกเหลืองกรอบเงี้ยเหรอ
อันนี้สุกแล้ว
อ๋อสุกแล้วอ่ะไหนแซะที่แซะ แซะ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  แซะแซะแซะ เอาไหนไหนดูฝีมือหน่อย จะไหม้ไหมนะกว่าจะแซะได้อะ โอ้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ มีวิธีทำให้เป็นม้วนๆอย่างนี้ เอ้าส่งต่อเลย ไปไม่รอดแล้ว
ม้วนไม่ได้ ม้วนไม่ได้
เออแซะไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เออแต่ก็เก่งนะมาได้มาทำแล้ว